โอเคครับ ก็วันนี้มาคุยกันเรื่อง ประเทศไทยตอนนี้ในระยะปีที่แล้วกับปีนี้ปีหกแปด นโยบายของ รัฐเนี่ยภาครัฐเนี่ยก็จะควบคุมอาวุธปืนแล้วก็นะครับก็ก็จะไม่นำเข้าเว้นแต่ว่าปืนสวัสดิการ ดังนั้นเนี่ยภาคประชาชนเนี่ย ก็จะต้อง มาดูว่าปืนที่ใช้ป้องกันตัวเนี่ย เป็นปืนอะไรได้บ้างแล้วก็ราคายังไงเพราะว่าในกรณีที่ปืนไม่นำเข้าตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้แน่นอนราคาปืนก็พุ่งทะยานขึ้นไปเพราะว่า ของในตลาดน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เรามาดูปืนที่ราคาย่อมเยาเป็นถือว่าเป็นปืนที่ราคาถูกที่สุดในตลาดนะครับก็คือปืนประเภทนี้ซึ่งซึ่งมันส่วนใหญ่จะเป็นปืนมือสองนะครับเป็นปืนมือสองคือปืนที่ราคาถูกที่สุดในตลาดนะครับเป็นปืนอย่างนี้เป็นลูกซองเบอร์สิบสองนะครับมาดูลูกเขาเนี่ย มาดูลูกนะครับอย่างเงี้ยเป็นลูก birdshot นะครับเจ็ดสิบเม็ดแล้วก็เป็นลูกเก้าเม็ดของของสองยี่ห้อนะครับต่างกันนะครับถามว่าเอ๊ะมันมีนัดเดียวถ้าเกิดว่าบังเอิญเราอยู่เลือกสวนไร่นาหรือแม้กระทั่ง คนที่อยู่ในเมืองหรือชานเมืองเนี่ย แม้กระทั่งตัวในเมืองเองเนี่ยก็ยังใช้ได้เพราะว่าถือว่าเป็น เป็นหลักประกันนะครับเคยเคยเคยเพื่อนๆถามผมว่า เวลาคุณทำประกันรถยนต์เนี่ยเชื่อไหมรถบางคันอ่ะปีหนึ่งสองหมื่นกว่า หรือว่า ประกันรถยนต์เกรดธรรมดาพวกคอมแพคเนี่ยคุณก็ปีละหมื่นกว่านะครับหรือน้อยสุดก็หมื่นหนึ่ง แต่พวกเนี้ยถ้าถามว่าราคามือสองที่วิ่งอยู่เนี่ย มันก็ไม่แพงนะครับก็เท่าๆกับราคาประกันรถยนต์ ปีแรกๆกันเนาะเนี่ยมันเท่าเท่าประกันปีเดียวเองบางคนถามว่าเสียดายเงิน เวลาเราต้องการปืนป้องกันตัวอย่าไปเสียดายเพราะว่า ปืนเนี่ยถ้าเรามีสักหน่อยหนึ่งไว้ป้องกันตัวเนี่ย เวลาผ่านไปแล้วถ้าคุณหมดภาระต้องใช้เนี่ยคุณขายราคาไม่ตก แต่ประกันรถยนต์เนี่ยคุณซื้อปีเดียวแล้วก็เจ้าจบเลิกทุนก็ไม่ได้คืนอันนี้ผมผมให้วิธีการคิดนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าเอาแล้วมันมีนัดเดียวมันเพียงพอไหมที่จะไว้ป้องกันตัวเพราะว่าโจรหรือคนร้ายตอนนี้มันใช้อาวุธเถื่อนนะอาวุธเถื่อน มันไฮเทคมากพอครับนะครับถ้าเราอยู่ในที่ตั้งนะเราไม่ได้ไปดวลกับเขาหรืออะไรนะครับอพอเนื่องจากว่า ม่านกระสุนของ ลูกเจ็ดสิบเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับเพียงพอนะครับม่านกระสุนลูกเจ็ดสิบระยะ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมตรเนี่ยเต็มตัวนะครับ นะครับแบบนี้นะครับก็จะเต็มตัวหรือว่าเป็นลูกเก้าในระยะประชิด สักขึ้นมาสักประมาณต่ำกว่ายี่สิบห้าเมตรลงมาเนี่ยครับอย่างเงี้ย พอนะครับถือว่าพอนะครับ ทั้งสามลูกเนี่ยพอนะครับในการป้องกันตัวแล้วก็ธรรมดาคนร้ายเนี่ยเข้ามาได้ยินเสียงปืนก็ก็ไม่เข้าชาร์จอะไรหรอก ถามว่าทำไมแนะนำปืนพวกนี้เพราะว่าหนึ่งอยู่ในตลาดเนี่ยมันก็มือหนึ่งมีแต่เหลือน้อยแล้วแต่ก็ราคาจะโด่งไปนิดนึงแต่ถ้าถ้าเป็นมือสองเนี่ยก็เท่ากับราคาประกันรถยนต์เกรดดีๆปีเดียวเองนะครับ เนี่ยผมก็ถึงแนะนำแล้วก็ปฏิบัติการง่ายนะครับดูนะครับ ปั๊บหักแล้วนะครับหักแล้วก็พอขึ้นลำก็อย่างนี้นะครับ แล้วเราบิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับบิดบิดไปด้านนี้ก็ได้นะครับปั๊บ หรือบิดเข้าหาตัวก็ได้นะครับปฏิบัติการง่ายแล้วก็หยอดกระสุนไปแล้วก็ปิด ปิดแล้วก็ยังปลอดภัยนะครับเพราะว่าตัวนี้ต้องขึ้นนก เมื่อคุณเมื่อคุณใส่กระสุนสมมติใส่กระสุนไปแล้วนะคุณบิดคุณก็ง้าง นั่นแหละตอนนั้นน่ะเริ่มจะอันตรายแต่มือยังไม่เข้าไกลก็ยังไม่อันตรายแล้วเราเล็งปั๊บเนี่ยเราถึงจะยิงนะครับแล้วก็ยิงได้ทีละนัด แต่ถามว่าสู้ลูกโดดอย่างเก้ามสามแปด สิบเอ็ดมมสามห้าเจ็ดได้ไหมได้ครับถ้าระยะ ต่ำกว่ายี่สิบห้าเมตรลงมานะเพราะว่าม่านกระสุนก็กว้างกว่า การควบคุมวิถีให้โดนเนี่ยง่ายกว่านะครับแล้วก็วันนี้เรามาดูตัวนี้รู้สึกตัวนี้เคย ล่าสุดเคยซ่อมเข็มมาเพราะว่า เข็มตีตรงนี้หักนะครับนะครับมาดูครับเข็มตรงนี้หักนะครับนี่เนี่ยเข็มจะโผล่มานะครับจะเห็นเข็มโผล่มาเนาะเห็นไหมเข็มโผล่มาตรงเนี้ยจะตรงมือผมเนี่ย มันเคยหักไปแล้วก็ซ่อมมาแล้วก็ ทำการลื่นเหมือนสีระเบิดแต่มันระเบิดท่าไหนก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวมาลองยิงดูว่าเอ๊ะที่เราบอกว่าระยะป้องกันตัวเนี่ยสมมุติว่าสัก ถ้าถ้ายืนสุดสุดระยะแล้วผมยืดออกไปเนี่ยมันอยู่ประมาณสิบเจ็ดเมตรจะมีกระป๋องกะลอนอยู่ แล้วก็จะมีเป้าอยู่ที่เรายิงกันจริงๆอ่ะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันทะลุมันทะลุเป้ากระดาษแต่เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นเป้าที่มันมีความเหนียวอย่างเช่นกระป๋องน้ำมันแกลลอนน้ำมันเนี่ย มันจะทะลุจริงหรือเปล่านะเพราะว่ามันหนากว่าหนังมนุษย์ ก็ลองดูว่าเอ๊ะไม่ใช่ว่าเราเห็นว่าเข้าเป้ากระดาษผมเคยยิงลูกหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยที่ประมาณสี่สิบเมตรเนี่ยเข้านะเป็นกลุ่มได้ประมาณยี่สิบกว่าเมตร แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีความแรงพอไหมเพราะว่ามันแค่ไปเกาะกลุ่มในเป้ากระดาษเหลือประมาณยี่สิบเมตรจากจากหกสิบเมตรเนี่ยวันนั้นผมใช้ลูกหกสิบอ่ะมันเหลือประมาณยี่สิบหายไปสี่สิบ เราก็เลยไม่รู้ว่า มันเข้าอ่ะมันเข้ายังไงมันอาจจะทำให้บาดเจ็บพิการ หรือยังไงอะไรเราไม่รู้แต่วันนี้เรามาลองที่สิบเจ็ดเมตรใช้กระลอนน้ำมันใหญ่โอเคเดี๋ยวไปดูกันนี้ครับ ดูเม็ดกระสุนนะครับ ดูเม็ดกระสุนแล้วก็ดูด้ามปืนเนี่ยเขาทำสีระเบิดท่าไหนไม่รู้นะครับดูสีระเบิดนะครับ ก็คือกันลื่นนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงลูกเจ็ดสิบลูกเนี้ยไปที่แกลลอนน้ำมันนะครับระยะประมาณสิบเจ็ดเมตร ครับ โอเค อ่ะ ถ่ายด้านหลังเห็นไหมครับ โอเคเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะง้างนกนะครับ ตอนนี้ปืนเริ่มอันตรายนะครับนกง้างนะครับมันจะเป็นอย่างนี้มันจะแนบแนบ โอเคนะครับยิงด้วยมือขวานะครับระยะประมาณสิบเจ็ดเมตรนะครับที่แกลลอนน้ำมัน หืมแรงได้ใจเดี๋ยวผมดูนะครับ โอ้โหควันออก เพิ่งรู้มันแรงเนาะ แล้วไปดูกันครับ ครับ อันนี้คือเป็นด้านอีกด้านหนึ่งนะครับแสดงว่ามันดิ้นกลับมาเพราะผมตั้งตั้งพิงอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับเออจะเห็นไหมเดี๋ยวมาที่สว่าง นะครับ นะครับ ก็จะเข้าลองนับเล่นๆนะครับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเข้าสามเมตรสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด เจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สาม สี่สิบสามเมตรโดยประมาณนะครับ แล้วก็ทะลุนะครับ ทะลุมั่งแล้วก็ไม่ทะลุมั่งอันนี้นี่คือคือมันมันแตกดันทะลุบางทีก็ทะลุนี้บางอันก็คาอยู่ข้างใน อ่ากะลอนพวกนี้เหนียวนะครับพอๆกับกะลอนน้ำมันนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่า ลำกล้อง Open Choke ลำกล้อง Open Choke ระยะ สิบเจ็ด เมตรกับลูก birdshot เนี่ยโดนบุคคลเนี่ย โดนคนร้ายเนี่ยจะอันตรายไหมอันนี้ผมตอบได้ว่าเกิดอันตรายแน่นอนนะครับเพราะว่าเขามีแรงพอที่จะทะลุนี่แล้วออกออกด้านหลังนะครับแล้วก็กลุ่มกระสุนเขาก็พัดลมพัดลม สิบแปด นิ้วที่บ้านเราใช้อ่ะนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ไว้ใจได้มีนัดเดียวนะครับขอบคุณครับ ชัดไหมไม่ชัดอ่ะ ได้โอเคมาลองนะครับ อันนี้เป็นลูกเก้านะครับ เก้าเมตร ก็จะลองตะกี้ยิงด้วยมือขวาแล้วนี้ยิงมือซ้ายนะครับอันนี้ปิดแล้วครับ สมมติเรามีไผ่นะครับยิงไปที่เป้าหมายเดิมนะครับที่กะลอน ผมจะทดสอบว่า อ่าเขาเขาจะปลอดภัยไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวนะครับ โอ้ควันออกนะครับ รอยตีลึกนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวไปดูเป้าหมายครับ เกิดทำนองเดียวกันครับอันนี้คือด้านหลังนะครับเขาเขาดิ้นหงายท้องมาเพราะตะกี้ผมตั้งท่านี้นะครับผมจะตั้งให้ดูผมตั้งท่านี้ครับผมผมผมตั้งท่านี้ แล้วเขาออกมาเนี่ยหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมันน่าจะมีรูรูของไอ้ไอ้อันเก่าหน่อยหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แต่นี้มาดูด้านหน้าเข้าดีกว่าแต่มันมากระจุกเล็กไปหน่อยครับรูใหญ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ก็ทะลุทั้งหมดเลยพอเป็นลูกเก้า กำลังยืนยันว่า ปืนอย่างเงี้ยลำกล้อง open ด้วยนะคือ open คือลำกล้องตรงนะครับระยะ ความยาวสิบแปดนิ้วระยะสิบเจ็ดเมตร โดนเข้าไปนี่ก็ทำให้คนร้ายหยุดได้เลยนะครับขอบคุณ
นะ ออกไปเยอะ
อะไร
ไม่ผมกำลังดูวิถีไงว่าโอเคว่ามันจะแค่ไหนปุ๊บโอเคในแค่นี้เอาลูกหลุด
นะครับตอนนี้เขาก็ทดสอบ ว่า มีภัยนะครับแล้วก็ที่บ้านหาที่กำบังไม่ได้ก็ล้มโต๊ะนะครับล้มโต๊ะนี่ไม่ใช่ว่ากินแล้วไม่จ่ายนะครับ โอเคครับปิดครับแล้วก็ พร้อมยิงครับพร้อมแล้วยิงได้เลยครับ โอเคครับ โอเคนัดสองครับ อันนี้ต้องหาที่ยันด้วยครับขายันกำแพงไหมครับขาสูงโดนยิงขานะพี่
เออตอนนี้หมอหมอยิง
ค่ากระสุนเสือเก่าเนี่ย โอเคนัดสองครับ อันนี้ต้องหาที่ยันด้วยครับขายันกำแพงไหมครับขาสูงโดนยิงขานะพี่
เออตอนนี้หมอหมอยิง
เสือเก่า กระเด้งครับมาครับพวกนั้นชักม้าหนีไปหมดแล้วครับ ครับผมโอเคครับนี่ก็อยู่ในร้านเหล้ายุคเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว ไม่ไม่พอนะครับร้อยกว่าปีก็ประมาณเกือบสองร้อยปียุคคาวบอยนะครับ ก็พอดี พอดีอยู่ร้านเหล้าแล้วรู้สึกว่าโจร ตามหมายจับของราชการเนี่ยลงเข้ามาพี่หมอก็ล้มโต๊ะ ล้มโต๊ะแล้วก็ ป้องกันตัวนะครับจากใน ในบ้านใน เคหสถานนะครับ แล้วรู้สึกมันยังไม่ถอยครับพี่จัดอีกอีกนัดนึงครับ นี่เป็นป้องกันตัวนะครับ ควันออกลำกล้องโจรมันก็เอาปืนสั้นมาปืนยาวมา มีคันเบี่ยงนะผมเห็นว่าแบบ แต่ก็ยังยังอยู่ได้นะครับ อยู่ได้นะครับเพราะเราต้องมีที่กำบังครับ โต๊ะไม้แผ่นเดียวนี่กันได้นะครับ ใช้ลูก birdshot ครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเล็ง นะครับ แล้วรู้สึกมันยังไม่ถอยครับพี่โต๊ะไม้แผ่นเดียวนี่กันได้นะครับ ใช้ลูก birdshot ครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเล็ง โอเคโอเคนะครับ อย่างเงี้ยครับป้องกันตัวได้แล้วเรามีที่กำบังนะครับ อ่าครับมาดูครับควันออกเลยนะครับ โอเคประมาณนี้ครับได้ครับได้ครับป้องกันตัวได้ถ้าเราอยู่ในที่ตั้งครับผม
ได้อยู่นะ
ก็ขึ้นนกนะครับ แหมมันยิงยากครับจริงๆเราเราก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยโผล่ไปแล้วครับยกเว้น ครับโอเคครับเราหลบครับหลบครับโอ้โหแต่ก็ยอมรับว่า ถีบแรงครับที่ยิงมือขวาครับกลับไปมือซ้ายครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวหลบครับหลบครับ โอเคหลบครับ ก็ประมาณนี้เขาคงจะไม่เข้ามาชาร์จหรอกครับ โอเคครับขอบคุณครับ มาสรุปนะครับนี่ตะกี้ก็ลองยิงกัน ตาม feeling ต่างๆนะครับดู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 เข็มตีครับ แหงนแหงนขึ้นมาเข็มตีก็ตาม feeling ต่างๆเนี่ยเข็มตีลึกดีก็ใช้ได้นะครับปืนพวกนี้นะครับ ถ้าถ้าเกิดว่า มีที่กำบังนะครับแล้วก็ เวลาเรายิงไปเนี่ย คนที่เขา มาทำร้ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้กล้าเข้ามาใกล้หรอกเพราะมันได้ยินเสียงปืนอีกอย่างคือลูกซองเนี่ยเวลาไปเนี่ยอย่างลูกเจ็ดสิบไป ไปทีเจ็ดสิบเมตรน่ะ ถ้าลูกเก้าก็ไปเก้าเมตรนะครับถ้าลูกเจ็ดสิบก็ไปเจ็ดสิบเมตรเนี่ยมันไปมันไปเป็นห่ากระสุนน่ะนะครับก็ไม่น่าจะมีคนร้ายคนไหนบ้าเข้ามาหาเรานะครับแต่ว่าเราอย่างน้อยเราต้องมีที่กำบังนะครับแบบที่เรายิงให้ดูเมื่อสักพักหนึ่งต้องมีที่กำบังแล้วก็ใจเย็นไม่ต้องรีบยิงเพราะของเราเนี่ยไปที่เจ็ดสิบเมตรเก้าเมตรนะครับคนที่มาทำร้ายสักพักนึงเนี่ยพอได้ยินเสียงปืนมากสักพักนึงเนี่ย ก็จะถอยเพราะว่าเขาเองเขาก็ไม่อยากจะอยู่ใกล้ ใกล้จุดที่พอมันมีเสียงปืนเนี่ยธรรมชาติคนร้ายก็จะจะจะเริ่มถอยแล้วนะครับเราก็รอเวลานะครับไม่ต้องยิงเร็วมากเพียงพอนะครับการใช้ ปืนระดับนี้ป้องกันตัวเนี่ยเพียงพอนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ